บริเวณด้านหน้าตรงนี้ก็คือเป็นตัวบันไดนะครับ ที่จะขึ้นเข้าไปในตัวของตัวปราสาท แล้วก็รอบๆองค์ปราสาทนี้นะครับ ก็จะมี การแกะสลักเรื่องราวของวิถีชีวิตในแต่ละยุค มีการไร่รำมีอะไรต่างๆนะครับ ที่บ่งบอกต่างๆนะครับ แต่สิ่งศิลปะที่โดดเด่นของโคนารักเลยก็นี่แหละครับ ก็คือขออนุญาตที่ผมเรียกว่าล้อเกวียนดีกว่า ก็คือกลมๆตรงนี้นะฮะ ซึ่งรอบๆองค์เนี่ยจะมีทั้งหมด 24 วงล้อ นี่แหละครับก็คือกลม ที่มีความสวยงามโดดเด่นเป็นศิลปะ รูปผนังบางรูปก็จะเป็นเรื่องราวของรูปของกามสุตราอยู่ด้วยนะครับ นะฮะก็จะมีเรื่องราวต่างๆเยอะนะฮะ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ นี่แหละฮะก็คือกงล้อตรงนี้ก็ต้องมีอยู่ตลอด อันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับที่ เอาเรื่องราวของความรักกับเรื่องราวของ วิถีชีวิตการใช้วิถีชีวิตในยุคนั้นนะครับ รวมทั้งเรื่องของกามสุตรานะครับ อันนี้ก็คือยังเดินอยู่ที่ เลยนะฮะ แต่รูปเรื่องราวของกามสุตรานี่ค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่ง นะครับ ผมก็เลยถ่ายให้ดูมาก่อนนะฮะ นี่ก็ยังอยู่ในเรื่องราวของ ฝาผนังไงนะครับเป็นรูปจิตรกรรมฝาผนังต่างๆ งานที่นี่เป็นงานที่แกะสลักแบบ ละเอียดมากๆนะครับ ครับ แล้วก็ตัวด้านบนของตัวปราสาทนะครับ ก็คือรูปเรื่องราวต่างๆ ก็จะเป็น เรื่องของกามาสุตราอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วรองลงมาก็จะเป็นรูปของ สิงห์อันนี้คือพูดถึงอำนาจก็คือเรื่องพูดถึงศาสนาฮินดู อันนี้ก็จะเป็นตัวบิดารานะครับบิดารา ตัวบิดารานี่จะอยู่บนช้าง มันเป็นการบ่งบอกว่าศาสนาฮินดูเนี่ยก็คือบิดารา เนี่ยเป็นตัวของศาสนาฮินดู แล้วก็ช้างนี่เรื่องของพระพุทธศาสนา ดังนั้นตัวของบิดาราเองเนี่ยจะอยู่บนช้างก็หมายถึงว่า ศาสนาฮินดูเนี่ยจะอยู่เหนือศาสนาพุทธ เมื่อขยับเลื่อนกันข้างบนอีกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ การบูชาเทพนะครับ เห็นไหมฮะเรื่องก็คือเรื่องคล้ายกับเรื่องของกามาสุตราอีกนะฮะ นะครับ